ตอกไข่ทั้งหมดใส่ลงในภาชนะ แยกไข่แดงออกมา แล้วกรองผ่านกระชอน ใส่แป้งทองหยอดลงไปผสมให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ นำน้ำตาลทรายใส่ลงในหม้อ ตามด้วยน้ำลอยดอกมะลิ เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายดี และน้ำเชื่อมมีลักษณะที่ใส หลังจากนั้นก็กรองใส่ชามผสม และก็พักให้เย็นลงครับ ใส่น้ำตาลลงในกระทะทองเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำลอยดอกมะลิ ตั้งไฟให้น้ำตาลละลายดี และน้ำเชื่อมมีลักษณะที่ใส ลดไฟลงเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลงในกรวยหยอด แล้วก็หยอดส่วนผสมลงในน้ำเชื่อมจนเต็มกระทะ พอส่วนผสมสุกประมาณหนึ่งนาที ก็ตักไข่แมงดาขึ้น แช่ในน้ำเชื่อมมาตรฐาน ทิ้งไว้สักครู่ให้เย็นลงครับ